ข้อคำถามค่ะก็คือว่าทำไมเราไม่ใส่ชื่อของผู้สมัครลงไปในใบนั้นนะคะ
ครับ เข้าใจครับเข้าใจครับ ตอบ นับจากวันนี้ไปเจ็ดวันวันที่เท่าไหร่ครับ เราจะลงคะแนนกันแล้ว ในวันที่เจ็ดพฤษภาคม เลือกตั้งล่วงหน้า มีระยะเวลาในการให้กกตพิมพ์บัตรกี่วันครับ ถ้าบัตรแบบบัญชีรายชื่อแน่นอนว่าทั้งประเทศใช้แบบเดียวกันหมด นะครับตอนนี้เราได้แล้ว หกสิบเอ็ดพรรคเรารู้อยู่แล้วว่าพรรคไหนเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม มันพิมพ์เป็นแบบเดียวกันได้ครับ เพียงใส่โลโก้พรรคชื่อพรรคได้ แต่บัตรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งนั้นมีทั้งหมด สี่ร้อย แบบครับ ชื่อไม่ซ้ำกันครับเพราะ หนึ่งคนสมัครได้เพียงเขตเดียว ถ้ามีเวลามากกว่านี้พิมพ์ได้ครับ แต่ถ้าระยะเวลาเท่าที่ปัจจุบันมีให้นะครับ ไม่มีใครที่ไหนสามารถพิมพ์ได้ทันครับ